มาหัวหน้าเผ่าจะพานำสิ่งของที่เราไม่ได้ใช้เนี่ยที่เราทิ้งขว้างอยู่แถวเนี้ยไป DIY เพื่อให้มันเนี่ยมีมูลค่าที่มันเพิ่มขึ้นไปดูกันว่าหัวหน้าเผ่าเนี่ยจะพาทุกคนเนี่ยทำอะไรมาดิหนึ่งเลือกล้อรถสองไม้พาเลทสามอันนี้ขาเอาสามารถไปทำอะไรได้ไป มาดู อย่าเพิ่งไปดิ มาดูว่าอุปกรณ์เหล่านี้นะเราจะสามารถนำไป DIY อะไรได้บ้าง นี่ขั้นต้นเนี่ยเอาไม้มาปึ้ง อันนี้วางไว้เอามาเรียง ต่อไปล้อรถวางไปปั๊บ ต่อไปเนี่ยให้เราเอาดินสอเนี่ยมาขีดเพื่อที่ทำการตัด เนี่ยวงเข้าไป แต่ละการตัดเนี่ยเราจะตัดตรงกลางเนี่ยตรงนี้ ทำไม เพราะว่าเราเนี่ยจะต้องเอาไม้มาเสียบมา ต่อไปขั้นตอนการตัด ต่อไปก็จะเป็นการใส่ฝั่งมุมซ้ายแล้วก็เอามาวัด ดูทำให้ดูเนี่ย เราบอกว่าทำให้เป็นทำตาล็อกแรกๆนั่นแหละนี่ดู ต่อไปหลังจากที่หัวหน้าเผ่าตัดไม้เสร็จแล้วเนี่ยมาดู ต่อไปก็จะเอาไม้เนี่ยเรียง ในล้อรถก่อนเพื่อก่อนที่จะทำการยิงนะฮะ เรียงแบบนี้ เรียงก่อนหาความตรงความชัดเจนไปก่อน ใส่ปุ๊บก็ใช้วิธีการเขย่าเนี่ยเห็นไหม ดึงหน้าดึงหลังดึงซ้ายดึงขวาเนี่ย ดึงดันเนี่ยเห็นไหมตรงยัง ถามว่าตรงยังตรงนี้นะ เมื่อตรงแล้วปุ๊บเอาออก จะทำการขัดไม้มันสวยงาม อันนี้คือไม้ปกติของมันต่อไปเนี่ยจะให้มันสวยให้มันขาวเนี่ยเราต้องขัดเพราะว่าไม้พาเลทเนี่ยมันสวยแล้วมาดู ดูดิทำไปดูเนี่ย ตากล้องจะไปไหนเล่ามานี่ เราจะไปไหน ฮะฝุ่นเหรอก็ปิดจมูกดิ เนี่ยขาดทั้งหมดเลย อ่ะต่อไปมานี่ประกอบเห็นไหม สวยไหม สวยไหมครับ ถามว่าสวยไหมครับ สวยบอกว่าสวย ขี้เหร่บอกว่าขี้เหร่แค่นั้นแหละตรงๆ ทำเป็นก็คือทำเป็นทำไม่เป็นก็คือทำไม่เป็น นะ ขาวไหม ใส่อันที่สองเสร็จทำยังไงต่อ อันที่สี่ ไม่ใช่จะให้ต้องบอกตลอดเลย เนี่ยใส่เข้าไปดิ มันตรงมันไม่ตรงทำยังไงปล่อยไว้ช่างมัน ก็สร้างมันไม่ตรงใช่ไหมทำยังไงขอ เนี่ยขอดิ ขอดิ ขอดิต่อไปทำยังไงต่อต่อไปก็ยิงเกลียวยิงตะปูเข้าไปมา ต่อไปทำยังไงต่อถึงเวลาประชุมเนี่ย จะ5 โมงเย็นแล้วมาต่อไปทำการ ซัด sniper เลยใส่แมสก่อน ใส่ปึ้ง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 มารัว มาเนี่ยตากล้อง ต่อไปก็จะแกะขาจากฝั่งเนี้ยไปใส่อีกฝั่งโน้น ปึ้งปึ้งปึ้ง มา ต่อไป ขาทั้งสี่ขาเนี่ยก็เอาไปประกอบ เนื่องจากเก้าอี้เนี่ยขาเนี่ยมันไม่ใช่ของมันอันนี้คือการ DIY เน้นย้ำดูปากดูปากว่า DIY เพราะฉะนั้นตามใจช่าง ดูต่อไปยิงขา ไอ้ไทยเฉยเนี่ยเหนื่อยเนี่ยนะ โอ้น้ำตาจะไหล คุณไม่สนใจโลกระวังโลกไม่สนใจคุณจะบอกให้ เวลาทำให้ดูก็หันซ้ายหันขวาล็อกแรกล็อกแรก สอบกลางภาคมาทำก็สอบไม่ได้ทำไม่ได้การทำไม่เป็นนะกระโดดน้ำอย่างเดียวเน้นย้ำกระโดดน้ำ หรือว่าจะอมขี้หมาหรือว่าจะยังไงมันยากไหมเนี่ยมันยากไหมเนี่ยฮะ มันยากไหม หลังจากที่ทำเสร็จแล้วมานี่เนี่ยกางขามาดิ1 2 3 4พลิกปึ้ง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 วางง่ายไหมเนี่ยง่ายไหมต่อไปเนี่ย มันยากตรงไหน ฮะ หากวิธีการนี้ที่หัวหน้าเผ่าทำให้ดูเนี่ยทุกคนเอาไปทำตามแล้วมันไม่ได้ผลจริงยืนยันคำเดิมนะ เชิญอมขี้หมามาบ้วนใส่หน้าเลย หากทุกคนเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เนี่ยเพื่อเป็นการแบ่งปันความรู้สรุปสุดท้ายนี้มีใครสงสัยไหม มีใครมีอะไรสงสัยไหมจะไปแล้วเนี่ยเก็บ ถ้ามีไป หลังจากนี้อาจจะพอมีเวลาว่างเชิญทุกคนก็ ไปปฏิบัติตามหัวหน้าเผ่า มาเนี่ย สวยไหม ตากล้องมานั่งดูดิ เอาไปนั่งดูสวยไหม ไปนั่งดูถามไปนั่งดูไป สวยไหม สวยไหม เนี่ย ก็ดูดิ